ถนนรอบๆบริเวณวัดยงเหอกงนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าขายธูปขายเครื่องรางหมดเลย แต่ว่าตอนนี้เขาปรับทัศนียภาพใหม่นะ ให้เป็นเป็นตึกที่แบบปิดอ่ะ เนี่ยจะไม่เห็นร้านค้าจะไม่เห็นสิ่งของ ถ้าจะซื้อเราก็ต้องแบบเปิดประตูเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันจากสิบปีก่อน ฝั่งตรงข้ามวัดตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นร้านขายชาชื่อดังของที่นี่ ชื่อร้าน อู่ยู่ไทยนะ ก็คือขายชา ไอติมชาเขียวที่มีชื่อเสียง แล้วก็ใครไปใครมาก็จะซื้อทานกันเนาะ ดูน่ากิน มีไอติมชาเขียวกับไอติมมะลิ แต่วันนี้เราคงไม่กินเนาะ อิ่มอยู่แวะดูหน่อยขายอะไรอ๋อเหมือนอารมณ์เหมือนข้าวหลามบ้านเรา เป็นข้าวเหนียวออกมาจากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็โรยน้ำตาลนะ น่ากินอยู่ จากจุดนี้ก็คือเป็นประตูทางออกของรถไฟฟ้าลายห้ากับลายสองนะ ชื่อสถานียงเหอกง เวลาเราจะเดินทางมาที่วัดลามะก็ลงที่สถานีนี้ได้ ตรงนี้เป็นเขียนอยู่ว่าเป็นประตู F ตรงหนานโขนะ ประตูตะวันออกเฉียงใต้ ด้านข้างกำแพงวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรั้วสีแดง เอาไปเลย อยู่ด้านนู้นเนาะเออคือตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดลามะแล้วนะคะ คือคนเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้า
和体温检测。
คือปีใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้ คือเยอะเกินก็ทางที่เข้ามาในวัดนะเพื่อนๆมันก็จะมีสองฝั่งสองเลนนะ เลนแรกที่เรามาตอนนี้ก็คือจะเป็นสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อบัตรไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซื้อบัตรมาแล้วทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆ ก็ซื้อตั๋วตรงนี้ เสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนเขาก็จะให้เฉพาะเงินสดนะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นสามารถจ่ายด้วย WeChat แล้วก็จื้อฟู่เป่าได้นะ ก็ตรวจความปลอดภัย ตรงตรวจความปลอดภัยที่เราสังเกตเห็นก็คือเขาจะให้ทิ้งไฟแช็กไว้ตรงนี้นะ ไม่ให้เอาเข้า เชี่ยก็เรียบร้อยนะ สแกนบัตรเข้ามา ถ้าเพื่อนๆที่เคยมาเนี่ย สองข้างทางตรงนี้จริงๆแล้วจะเป็นต้นแปะก๊วยนะ เนี่ยสองข้างทางนี้นะคะ จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลย แต่ตอนนี้มันเป็นฤดูที่ใบแปะก๊วยมันร่วงไปหมดแล้วนะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อซื้อตั๋วเข้ามานะ ก็จะไม่ต้องซื้อธูปนะเพื่อนๆ เอาคูปองเนี่ยที่เราเป็นบัตรผ่านประตูที่เราซื้อไว้เนี่ย เอามาแลกธูปตรงด้านหน้าข้างหน้านี่นะเชี่ยเสร็จแล้วก็จะได้ธูปเรียบร้อย ไม่ต้องซื้อทุกคนนะคะ หอ หอระฆังแล้วก็หอกลองในฝั่งตรงข้ามกันเนาะซ้ายขวา ภาษาจีนบางทีเขาก็จะมีคำพูดว่าเฉินจงมู่กูก็คือเอ่อตอนเช้าตีระฆังตอนเย็นตีกลองเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็คือคนเยอะมากนะ ที่เขากำลังจุดธูปกันที่อาคารด้านแรกเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปจุดเหมือนกันนะก็ตอนนี้เราจุดธูปนะ แล้วก็ใส่ไว้ในกระถางเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าจริงๆธูปที่เขาให้มาก็มีปริมาณมากเหมือนกัน แต่เราไม่แน่ใจว่าจะต้องใส่ที่กระถางไหนบ้าง เราก็เอาสะดวกแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่คนสักการะมากที่สุดถือเป็นประตูใหญ่ด้วย เราก็เลยไหว้แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็นำธูปใส่กระถางตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ให้ถือธูปที่จุดแล้วอะนำเข้าไปในในแต่ละอาคารนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปแต่ละอันเพื่อนๆจุดนี้เรียกว่ายงเหอเหมินนะเพื่อนๆ วันนี้ในแต่ละจุด คนก็จะเยอะมากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะ แล้วก็ คนก็มีความเชื่อกันว่ามาสักการะ ประตูที่สองนี้เป็น เรียกว่าหยงเหอกงเลยนะ เป็นชื่อเดียวกับวัด ตรงนี้ก็คน มาสักการะเยอะมากเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ที่วัดลามะแห่งนี้ผู้คนมักจะมาขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรที่ขอมีอยู่สามเรื่องที่คนนิยมก็คือขอเพื่อการงานนะคะ เพื่อการศึกษา แล้วก็ขอให้ครอบครัวปลอดภัยนะคะ ให้คุ้มครองให้ปลอดภัย ตรงนี้เป็นอาคารหลักนะ ว่านฟูเก๋อ เป็นอาคารที่มีพระใหญ่มากๆนะ แกะจากไม้ชิ้นเดียว ไม้ท่อนเดียวนะคะ เป็น องค์พระแล้วก็ นำมาประดิษฐานเสร็จแล้วก็ค่อยสร้างอาคารปิดทับ ใหญ่มากแต่ว่าคนเยอะวันนี้ก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าไปในตัวอาคารนะ ปกติจะเข้าได้ ใหญ่จนเป็นสถิติ Guinness Record ด้วยนะเพื่อนๆ คนเยอะจริงๆดูบรรยากาศ เยอะนะเพื่อน จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ที่ขาย สินค้าสำหรับบูชานะ ของมงคลต่างๆ โอ้โห คนเยอะมาก ช่วงนี้เราเรียน ตรงนี้กำไร เป็นของมงคลนะนะเพื่อนๆ
เมื่อถึงเวลาใกล้ ปิดประตูวัดนะคะ บรรยากาศ ก็จะ แตกต่างกับตอนที่เราเข้ามาที่ในวัดเมื่อตอนแรกนะคะ คนก็จะทยอยกันออกเดินทางออกจากวัดไป บางส่วนที่เหลืออยู่ก็คงยัง ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศแล้วก็ สักการะขอพรกันอยู่นะคะ ประปราย ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายในช่วงปีใหม่ เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนดูกันในวันนี้ค่ะ
วัดลามะ ในวันปีใหม่นะคะ เพื่อนๆก็เป็นแบบนี้นะคะ บางอาคารเราก็เข้าไปถ่ายได้ บางอาคารก็ไม่อนุญาตให้เข้านะคะ หรือบางอาคารอนุญาตให้เข้าแต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ ก็จะสามารถโชว์ได้แค่นี้เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาธารณะก็จะไม่อนุญาตให้ถอดหน้ากากนะ ถึงจะเป็นที่โล่ง ตอนนี้ก็คือปักกิ่งก็ค่อนข้างจะซีเรียส ก็สรุปให้ฟังอีกทีนะคะ วัดลามะก็เปิด ช่วงเช้านะคะ เก้าโมงถึงสี่โมงเนาะ ก็หยุดขายบัตร แล้วก็สี่โมงครึ่งก็คือจะเคลียร์คนออกจากวัดละ ค่าเข้าชมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า หยวนนะคะ สามารถซื้อ จองบัตรทางอินเทอร์เน็ตได้เลย หรือว่าจะมาซื้อที่หน้าวัดก็ได้นะคะ ใช้ WeChat ใช้ Alipay หรือว่าเงินสดจ่ายได้หมดเลยนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าสดใสนะ เป็นแบบนี้ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย ประตูทางออกที่ปกติ จะทั้งเข้าทั้งออกได้นะ และเป็นประตูใหญ่เนี่ยก็ ปิดแล้ว เขาให้ไปออกอีกทางหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู นี่เนาะ ออกทางนี้ก็จะใกล้กับ เอ่อ สถานีรถไฟฟ้า แต่ว่าวันนี้เรามามอไซค์ ก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปที่เราจอดรถอยู่ทุกคน บริเวณนี้คือตรอกอู่เต้าหญิงนะคะ หรือว่าภาษาจีนเรียกว่า อู่เต้าหญิงหูทงนะ ก็คือจะเป็นตรอก ที่ ยอดนิยมของวัยรุ่นที่ปักกิ่งนะคะ คือจะมีร้านกาแฟมีขายสิ่งของ ที่ระลึกอยู่ในซอยนี้เนาะ บริเวณนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยกับวัดลามะ เนาะ อยู่ตรงมุมสี่แยกพอดีนะคะ